คำพูดเพียงไม่กี่คำ อาจทำให้ใครคนหนึ่งรู้สึกอบอุ่น หรือเจ็บปวดไปทั้งชีวิต นี่คือเหตุผลที่ธรรมะสอนให้เราระวังวาจา เพราะคำพูดเปรียบเหมือนมีด หากใช้ไม่เป็น ก็ทำร้ายคนรอบข้างได้โดยไม่รู้ตัว แต่หากใช้เป็น ก็เปลี่ยนใจคนได้อย่างนุ่มนวล คำพูดที่เปี่ยมด้วยเมตตาและสติ จะไม่เร่งเร้า ไม่ประชด ไม่ทำร้าย แต่จะค่อยๆ เยียวยาใจคนฟัง ให้เขารู้สึกว่าโลกนี้ยังมีพื้นที่ปลอดภัยอยู่ ธรรมะในวาจาจึงเป็นพลังที่งดงาม ช่องฟังธรรมะอยากเตือนใจทุกคนว่า ก่อนจะพูดอะไรออกไป ลองหยุดสักนิด พิจารณาสักหน่อย ว่าคำนั้นมีประโยชน์หรือไม่ ทำให้ใจคนฟังดีขึ้นหรือเปล่า เพราะคำพูดที่ออกจากปากเราอาจลืมไปในวันพรุ่งนี้ แต่ในใจของคนฟังอาจไม่เคยลืมเลยก็ได้ พูดให้น้อยแต่มีคุณภาพ ดีกว่าพูดมากแล้วฝากรอยแผลไว้ในใจใคร โดยไม่ตั้งใจ